สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาทุกท่านมาที่งาน เป็นงานสงกรานต์นะท่านผู้ชม กองทัพต้องเดินด้วยท้องท่านผู้ชม วันนี้ก็จะเป็น สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่หมู่บ้านปิ่นเจริญ2นะครับ เป็นสถานที่ที่ ตาต้าพาเที่ยวเนาะ ได้มาสอนเต้นบาสโลบและ line dance เนาะ แล้วพอดีวันนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะแบบว่ามีจัดงานเนาะ ก็เลย คิดคอนเซปต์กันว่าจะแต่งตัวยังไงดีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือว่า อันดับหนึ่งก็คือเป็นโจงกระเบนเนาะ โจงกระเบนผ้าสบายก็ได้หรือว่าเป็น เสื้อลายดอกก็ได้อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็มี ดอกไม้เนาะดอกไม้ พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยคล้องคอแล้วก็ดอกไม้เนาะก็คือ ก็แต่งตัวได้สวยทุกคนท่านผู้ชม สวยสวยสดงดงามทุกคน แล้วก็ ลานนี้จะเป็นลานสวนะท่านผู้ชม สวก็คือสูงวัย สูงวัยก็คือ อายุเยอะแล้วท่านผู้ชม สูงสุดก็จะถึงประมาณ 70-80 ปีก็มีนะท่านผู้ชม อาหารการกินที่เอามาวันนี้ก็เป็น อาหารที่ทุกท่านสมาชิกทุกท่านเนาะ ก็คือ เอามากันเองก็คือหมายความว่าท่านใดจะเอาอะไรมาก็ให้ เขียนรายงานมาที่ ในไลน์กลุ่มเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่า อาหารจะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ อาหารก็มีเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม อาหารก็มีตั้งแต่ แกงเขียวหวานเนาะขนมจีนแกงเขียวหวาน แล้วก็เป็น ส้มตำส้มตำนี่ตาต้าชอบมาก ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียว ไก่ย่างนี่ตาต้าชอบมาก ยำไข่ดาวท่านผู้ชม ข้าวผัดกุนเชียง ไข่ตุ๋น กุ้งอบวุ้นเส้น ว่าสารพัดอย่างเลยท่านผู้ชม ลูกชิ้นมีหมดท่านผู้ชม มีทุกอย่าง ก็คือสมาชิกก็ บางท่านก็อาจจะ ทำมาเดี่ยวๆเป็นจานแต่จานใหญ่เนาะบางท่านก็อาจจะรวมกัน2 คน3 คน4 คนอะไรรวมกันมาเป็นอย่างหนึ่งก็ได้ ก็คือ รวมด้วยช่วยกันเนาะ อาหารการกินทุกอย่างก็หน้าตาออกมาก็ดูน่ารับประทานทุกอย่างท่านผู้ชม เพราะว่า อันนี้ไม่ได้ชมนะ <laughs> อร่อยทุกอย่าง ดูแล้วมันเหมือนอาหารโรงแรมอะท่านผู้ชม น่ากินทุกอย่างแล้วมีผลไม้รากไม้ด้วยนะ มีแก้วมังกร มีส้มมีอะไร ของตาต้าพาเที่ยวก็จะเอาเป็นโดนัทมาเนาะ โดนัทที่มีหลายหลาย หลายแบบหลายลายหลายสีนะ ก็สั่งมา2 กล่อง ก็ แป๊บเดียวหมด <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นที่นิยมของ ทุกท่านก็ได้เนาะโดนัทนี่คืออร่อย ก็คือ กองทัพต้องเดินด้วยท้องท่านผู้ชม ต้องเดินท้อง รับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อน ไก่ย่งไก่ย่างไก่ทอดอะไรก็ว่าไป <laughs> ข้าวผงข้าวผัดเลยก็ว่าไปเนาะ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็น รอบบันเทิงใช่ไหมผม <laughs> รอบบันเทิง ร้องเพลงเต้นกันสนุกสนานกันเนาะ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่า มา ร่วมวงสามัคคีกันนะท่านผู้ชม